นายน้อยเก่งมากคะแนนเต็มหนึ่งพันเป็นไงนี่ปั่นจักรยานไปเล่นไปนะ อุ๊ยคลิปนี้ถูกพลอยภัทรากรแท็กหา เปียโนโพสต์สตอรี่ร้องเพลงเสียงเพราะมากทุกคน
ไม่เคยจะมีใครเข้ามาที่นั่นตั้งแต่วันที่เธอเลิกกันอยากให้รับรู้วันนี้เธอทำเดิมว่า
Wow!